โอเคครับก <Okay>, ็สวัสดีท oh, ่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับของอยูกับฟงทวรเดอร์นะฮะวันนี้เราก็ขับไปเล่นกับพี่แฟงนะนี่ไงพี่แฟงโหเขามีกล้องใหม่ด้วยว่ะแม่งเขาเล่นแบบโกโปรสี่อะครับโอ่ยูก้าก ก็ตาบไปไหน่อยไม่รู้ยาที่ติดเดาให้ช่วงควิถหายก่อนเดาจัดหมวกใปใหม่แลวลเดี๋ยวจะมารีวให้ดูทีนี้เราขับรถเล่นกันชิลๆนะฮะสงการครับเพื่อสองการตัวไม่อยากพูดดังเลยพูดดังไม่ได้เสียงมันแตก ฉันมีเส really really cool. ียงลมเลยเสียงลมดังไปต้องหอวไปนะพอดทีว่าไอ้ไมโครโฟนมันอยู่ใกล้กับปากไปหน่อยแค่ลำบากหรอ Eccolo <sussurra>

เราขนาดข้าไปอย่างนี้หรอครับใครที่อยู่ตรงขาก็าจะรู้ Yeah. Yeah. All day and all night, we'd stay up. It felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. เมื่อกี้เห็นในที่เป็นเหลืองๆไหมฮะของใครทำไมอ่ะทำไมไอ้นั้นเหรอไอแบบนี้เยอะปวกสาวน้องกับกกถึงนที่น้องเพียนเดี๋ยว,ยวต้องรอดูนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปในครูนี้ก็ได้

โอ้โหเนี่ยถอาเทีนี้ได้กิ้งเลยไปเอ้เรียบเดาคิดเจอใหไ่